สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ เป็นวันพระมาฆบูชาค่ะ ย่าหนิงก็จะสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระให้กับ ตัวเองแล้วก็ให้กับญาติมิตร ญาติเพื่อนมิตรมิตรสหาย แล้วก็ให้กับ พ่อและแม่ที่เสียไปแล้ว ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็ให้แก่ ญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็จะให้ กุศลผลบุญนี้นะคะ นำเราไปสู่ทุกภพทุกชาติ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ ย่าหนิงจะสวดมนต์ก็อยู่ในบ้านนะคะ นี่คือห้องพระค่ะ ห้องพระของย่าหนิงนะคะ นี่นะคะจะคือห้องพระของย่าหนิงนะคะ จะมีพระนะคะ นี่ค่ะ จะมีพระของย่าหนิงนะคะ นี่คือห้องพระของย่าหนิงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพระนะคะ พระที่กราบไหว้นะคะ คือห้องพระของย่าหนิง ก็จะมี นี่นะคะ นี่นะคะ ห้องพระของย่าหนิง ย่าหนิงจะกราบไหว้และจะนั่งสมาธินะคะ วันนี้นะคะ จะนั่งสมาธิกรรมฐานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันมาฆบูชาค่ะ จะนั่งสมาธิแล้วก็จะ สวดมนต์แล้วก็จะนั่งสมาธินะคะ ลองทำดูนะคะว่าจะบรรลุได้ขนาดไหนว่าจะไปได้ ทำที่เราทำได้นะคะ ทำที่เราทำได้ ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะคะ คือวันนี้เป็นวันที่สำคัญ ทางศาสนามากๆเลยนะคะ วันมาฆบูชานะคะย่าหนิงก็จะนั่ง ภาวนา พอสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะแผ่เมตตา แล้วก็จะนั่งภาวนานะคะ ค่ะ เอฟ ซี มา สวดมนต์ภาวนาด้วยกันนะคะ แล้วตอน เย็นนี้ย่าหนิงจะไม่ได้ไลฟ์นะคะย่าหนิงจะสวดมนต์ภาวนาจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ นี่นะคะ ที่สวดมนต์ของย่าหนิงนะคะ วัดสถานที่ห้องพระของย่าหนิงนะคะ คือตรงนี้นะคะ วันนี้ย่าหนิงจะสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ไหว้พระ อธิษฐานอวยพรให้ ทุกท่านทุกคนพร้อมทั้ง เอฟ ซี ด้วยพร้อมทั้งตัวเองพร้อมทั้งครอบครัวด้วยนะคะขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นสบายนะคะอยู่ดีมีแหงความเจ็บไม่ได้ความไข้ก็ขอให้อย่าให้มีแล้วโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยทุกอย่างก็ชนะไปด้วยดีสิ่งมารๆก็ขออย่าให้มาใกล้พวกเราได้นะคะนี่นะคะ ต่อไปนะคะย่าหนิงก็จะขอลงคลิปไว้ให้ เอฟ ซี ดูว่าย่าหนิงไม่ได้ไลฟ์นะคะตอนเย็นนี้จะขอสวดมนต์นั่งภาวนานะคะจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็สวดมนต์ภาวนานะคะนั่งสมาธิเลยค่ะวันนี้เป็นวันของ พระพุทธเจ้าวันสำคัญของพระพุทธเจ้า วันหนึ่งคือวันมาฆบูชานะคะ ค่ะ งั้น เราก็จะมา นั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยกันนะคะ นี่นะคะเป็นพระที่ย่าหนิงกราบไหว้นะคะคือห้องพระของย่าหนิงนะคะห้องพระนะคะจะมีพระพุทธ รูปแล้วก็หลวงปู่แหวนหลวงปู่พ่อคูณนะคะมีพระทุกองค์นะคะจะมีพระพุทธรูปทุกองค์นะคะที่ย่าหนิงกราบไหว้นะคะแต่ละองค์แต่ละองค์ย่าหนิงก็จะกราบไหว้ อยู่ ประจำทุกวันพระนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็คือ พระสมเด็จนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือห้องพระของย่าหนิงนะคะ นี่นะคะ อ้าวงั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ย่าหนิงจะ กราบพระ กราบไหว้แล้วจะนั่งภาวนาแล้วนะคะงั้นคลิปนี้ขอพอพอแค่นี้นะคะมานะคะมาร่วมภาวนาธรรมด้วยกัน ค่ะพอกราบไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็มานั่งสมาธิภาวนาธรรมด้วยกันนะคะวันนี้จะแต่งชุดขาวนะคะ นะคะแต่งชุดขาวนะคะ นะคะ ย่าหนิงก็จะแต่งชุดขาวนะคะ เพื่อกราบไหว้เพื่อนั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิอยู่ที่ห้องพระคนเดียวนะคะ แบบสงบเสงี่ยมเงียบเงียบนะคะ วันนี้จะขอปฏิบัติธรรมนะคะ งั้นคลิปนี้พอไว้แค่นี้นะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะคืนนี้เป็นคืนของ อ่า ปริยุปราคาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ค่ะ เพราะว่าเป็นวันมาฆบูชาค่ะ อันคลิปนี้ขอ จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ค่ะ มานะคะ มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน สมาธิด้วยกันย่าหนิงจะว่าถ้าจะนั่งอธิษฐานให้ เอฟ ซี ของย่าหนิงทุกคนนะคะ ที่ช่วยย่าหนิงค่ะย่าหนิงก็จะ อธิษฐาน เอฟ ซี ทุกคน ให้มีบุญมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ให้โชคดีร่ำรวยเงินทอง พ้นโรคพ้นภัยไปด้วยดีๆนะคะ สาธุนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ